ครับวันนี้ช่อง
พ่อถ่ายดิ
jack ไปเที่ยวก็จะพามารีวิวเรื่องการขึ้นไปที่การ ก็ ไอ
Dagu glacier
Dagu glacier
โดยการนั่งรถ
นั่ง cable car ขึ้นไปนะครับ มีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
โอ้สบายมากไม่เหมือนตา jack ค่ะ
อืม พี่การเป็นไงบ้าง
สบายดีค่ะ
นินน่ะ รู้สึก
สวัสดี
ลิน
นี่
ครับสบายดี
ไม่ ค่อยต้อง เติม
ต้องเติม โอ
รู้สึกคนหัวลุก
้ กรุณาอย่าไปมองลงข้างล่างนะคะถ้ามองข้างล่างเมื่อไหร่
อาการถ้าไม่ซื้อตั๋วเคเบิล180หยวนเราจะต้อง
ตอนนี้
ไปไหม
ตอน
เดิน
เดินเนี้ย
นี้เราก็เนี่ย
เดินยังไง
เนี่ยข้างล่างเห็นเส้น
รีวิวดู
นี่เหรอ
ทางไหมคะ
โอ้ไม่เดินไม่มีใครเดินมั่ง
ให้พวกเรา ตอนนี้นั่งกระเช้าอยู่นะครับ
คนเขาชอบปีนเขาไงก็จะมีพวกไฮกิ้ง
ดินนั่งหน้าไหมใครจะกลางข้างหลัง
เอาไหม
หรือว่าอยาก
ไปเกาะตรงนั้นดูป่ะไม่เพิ่มมันให้ก่อนทำนั้นมา
เพิร์ดเพิร์ด
แต่ jack เอาใส่
ได้
อันนี้ดูนะครับดูวิว
มาถ่ายวิดีโอไหมดีอยากพูดอะไรไหม
ตา jack ชิวๆแล้วตอนนี้
โอโจโกโอโจโกโอโอโจโอ
มาถ่ายวิดีโอให้ดีอยากพูดอะไรมั่ง
ให้ตา jack ก่อนคนเดียวก่อน
ไม่ใจดี
อย่าบัง
ไม่เป็นไรครับให้
วิวตา jack
อ่า
แต่ jack ถ่ายไปเถอะจะได้มีอะไรทำ
และตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในเคเบิลคาร์แล้ว
เป็นไงบ้างคะ
สวยไหมคะลูก
รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอยู่
ดูต้นไม้มันมีอะไรเกาะอยู่ลูก
หิมะเต็มเลย
อืม
สวยไหมคะ
ไม่ดูวิว
เหมือนต้นไม้เหมือนต้นไม้ที่มีใบไม้สีขาวอะ
แต่ jack ถ่ายไปเรื่อยๆเลยนั่นแหละ
มาครั้งนี้ก็ไม่เสียเที่ยวมานะคะ หิมะตก หิมะเกาะเต็มไปหมดเลย
แต่ jack มารอบนี้ดีไหม
วันนี้วันที่
ห้า
5 เมษา
เวลา 11:24 นาที
หวังว่าเที่ยงจะมีแดดทะลุมาบ้าง
เออใช่
ทำไม
ก็
อันนี้เมษานะเมษาก็ยัง
ไม่มีใครเหยียบเลยอ่ะ
หนาวขนาดเนี้ย
ขอให้ฟ้าเป็นใจ
ไม่มีคนเดินดินใครจะกล้าโอ้นี่ไปนอนห้องนู้นไปบ้านนั้นอ่ะ
ขอให้ฟ้าเป็นใจ
ไปไหม
ฟ้าเปิดบ้าง
เส้นทาง เส้นทางไฮกิ้งเขาดูนี่ โอ้ไม่มีใครมาเดินหรอก ลื่น
แล้วถ้ามีคน บ้ามาเดินล่ะ
มันต้องใช้อุปกรณ์เสริมเยอะแหละ
ลินหา แพนด้าแดงดีกว่า อยู่ในนี้แหละ
มีไหม
ในนี้จะมีลิงดู
มีไหม มีไหม
ลิงสีทองอะ golden monkey อะเขาเขียน
มีไหม
มีเหรอ
ไว้มัน
อืม
ลิงสีทองเหรอ
นี่ กดเออมันคือ
ขนมันเป็นสีเหลืองๆทองๆอ่ะลูก
golden monkey อ่ะ
อืม ตกใจหมด
ตอนนี้เราก็ไปเรื่อยๆนะครับดู
คิดว่าเขาใช้สีดงเห็นลิง
ขึ้นกระเช้าขึ้นไปเรื่อยๆ
ดูอะไรก็ไม่รู้แดงๆอยู่น่าจะเป็นผลต้นไม้
ลุงดู คิดว่าลุงดูจะมาไหวไหมนี่
วันนี้ไม่มีลม วันนี้ไม่มีลมก็โอเค
ตาดุบอกว่าเรียนตาดุบอกว่า หนาวที่เมืองจีนมันไม่เท่าหนาวที่เมืองไทยหรอก
เออ หนาวบ้านเราหนาวอย่าง
เออนิ่งๆนะ
นี่นะ
ได้ไหมวะ เฮ้ย